การบริหาร มาร่วมในพิธีเปิดในวันนี้อนุญาตนะคะท่านได้ให้เกียรติของนายกองค์การบริหารส่วนและอีกท่านหนึ่งนะคะคณะมนุษยศาสตร์
ผมอยากให้นักเรียนการนั่งอยู่ตรงนี้แม้แต่ประวัติศาสตร์แต่เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยการแปลงไปอย่างรวดเร็วและคือไม่เป็น เพราะอาหารแทบจะมาค้าขายกับผู้ที่ปิดประเทศใครๆบอกว่าญี่ปุ่นล้าหลังนั่นคือญี่ปุ่นกำลังเรียนพญามหาจักรีเป็นแบบไหนพระองค์นำกู้ชาติบ้านเมืองคืออะไรความเป็นมาของคนได้ญี่ปุ่นถ้าเป็นคนไทยลงกองสำนึกที่มีวินัยอันดับสองของโลก ผมหลายครั้งหลายคนก็อยากเป็นนายหลายคนท้ายแล้วไปทำงานก่อสร้างใช้ยานหรือทำมวยและนี้ผมไม่เชื่อว่าเราอพยพนานๆทีก็ได้พูด
ก่อนในวันนี้แจ้งนะคะขอเรียนเชิญ คุณนะคะท่าน
มาเป็นผู้รับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัด
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ มี มีผู้ใจ ที่ นะครับ